สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนวัดด่านสำโรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สี่แล้วนะครับ ในการเรียนวิชาพละศึกษา สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เรื่องที่ครูจะสอนก็คือกีฬาวอลเลย์บอลเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็จะเป็นทักษะการเล่นลูกสองมือล่าง หรือทักษะการ under นั่นเองนะครับ การเล่นลูกสองมือล่างนะครับ การเล่นลูกสองมือล่างเนี่ยเป็นการเล่นโดยใช้แขนท่อนล่างตีลูกวอลเลย์บอลไปยังตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ การเล่นลูกสองมือล่างเป็นปัจจัยสำคัญของการเล่น กีฬาวอลเลย์บอลอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะพื้นฐานของการเล่นทีมที่ดีนั้นผู้เล่นจะต้อง เล่นลูกสองมือล่างให้ดีก่อนนะครับ การเล่นลูกสองมือล่างเนี่ยเราไม่ได้ใช้มือตีนี่คือส่วนมือถูกไหมครับดูนะดูที่ครูวงไว้นะครับ การเล่นลูกสองมือล่างเนี่ยจุดที่สัมผัสบอลก็คือแขนท่อนล่างครับ บริเวณนี้นะครับ เราจะ ใช้แต่ตั้งแต่ข้อมือไปถึง เกือบเกือบจะถึงข้อศอก จุดจุดนี้นะครับจุดจุดเนี้ยที่ครูวงเนี่ยเป็นจุดที่สัมผัสลูกวอลเลย์บอลนะครับเราจะใช้ลูก บริเวณนี้ตีลูกวอลเลย์บอลไปยังตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ การเล่นลูกสองมือล่างให้ได้ผลดีคือผู้เล่นเนี่ยจะต้องสามารถส่งลูกบอลหรือควบคุมลูกบอล ไปในจุดและระยะเรารวมถึงทิศทางที่เรากำหนดไว้ได้ก็คือ เราจะเล่นได้ดีก็คือจะต้องตีลูกไปตำแหน่งที่เราต้องการได้นั่นเองนะครับซึ่ง จุดที่เพื่อนร่วมทีมสามารถเล่นต่อได้ก็คือ เมื่อเราตีไปแล้วนะครับเพื่อนจะต้อง ไปเล่นต่อลูกบอลนั้นๆได้นะครับโดยการเล่นลูกสองมือล่างจะ ถูกใช้มากในกรณีรับลูกเสิร์ฟนะเมื่อฝั่งตรงข้ามเสิร์ฟเข้ามาเนี่ยนะครับเราก็จะต้องใช้ การเล่นสองมือล่างหรือท่อนแขนเนี่ยรับลูกบอลซึ่งวิธีการเล่นเดี๋ยวครูจะได้สอนใน ในสัปดาห์ต่อไปนะครับ เอาทักษะพื้นฐานก่อนสัปดาห์นี้นะครับ รองลงมาก็คือเป็นการ under นะครับการ under ก็คือ เมื่อลูกอยู่อยู่ไกลเนี่ยไม่สามารถที่จะเซตได้หรือลูกมันอยู่ต่ำเนี่ยก็จะใช้การเล่นลูกสองมือล่างนะครับเพราะ ลูกลูกแรกของการ การเล่นวอลเลย์บอลก็คือการรับลูกเสิร์ฟนั่นเองนะครับเมื่อคู่ต่อสู้เสิร์ฟมานะครับเราก็จะต้องใช้แขนหรือสองมือล่างเนี่ยรับเนี่ยจุดนี้นะครับ การเสิร์ฟเนี่ยลูกไม่ได้ตกมาในแนวตรงคือจะมาในแนวเฉียงนะครับลูกเมื่อลูกข้ามตะข่ายมาใช่ไหมครับลูกจะเคลื่อนที่มาแนวนี้นะครับมาแนวนี้ลูกบอลนะครับนี่ก็คือแนวที่ลูกบอลเคลื่อนที่นะครับเราก็จะยืนแยกเท้านิดนึงนะครับจุดที่บอลสัมผัสก็คือจากข้อมือขึ้นไปนะครับไม่เกินข้อศอก จุดนี้นะครับ นะครับ ลูกจะเคลื่อนที่มาดังนั้น ตำแหน่งของแขนก็คือจะเฉียงลงนิดนึงนะครับประมาณไม่เกินสี่สิบห้าองศาครับจะเฉียงลงนะเราจะไม่ได้อยู่ในแนวขนานกับพื้นมันจะ เฉียงลงนะครับแนวนี้เห็นไหมอ่านะครับเพราะว่าลูกบอลเนี่ยมันมาในแนวเฉียงนี้นะครับอันนี้คือจุดสัมผัสลูกบอล อ่ะต่อไปนะครับ การ under volleyball นะครับการ under volleyball หรือการเดาะบอลเนี่ยเป็นการเล่นลูกสองมือล่างเหมือนกันนะครับในลักษณะที่เป็นการตีลูกโด่งนะครับตีลูกโด่งก็คือตีขึ้นในแนวตรงนั่นเอง นะครับอ่าหรือการลูกสองมือล่างเนี่ยเป็นการกำหนดระยะและทิศทางที่ให้บอลเนี่ยพุ่งสูงในแนวตั้งนะครับอ่า ก็คือ เราจะตีขึ้นลงในแนวตั้งนะครับในแนวตั้งนะครับบอลเนี่ยจะสัมผัสแขนเราจะตีขึ้น อ่าแล้วก็ลงนะครับอาจจะเป็นการตั้งลูกให้เพื่อนได้เล่นหรืออาจจะเป็นการเปิดลูกนั่นเองครับยืนก็จะ เท้าเนี่ยแยกกันประมาณหนึ่งช่วงไหล่นะครับหรืออาจจะกว้างกว่าหนึ่งช่วงไหล่ของเรานิดนึงนะย่อเข่าย่อลำตัวเล็กน้อยนะครับสายตาจ้องมองที่ลูกบอล ครับสายตาจ้องมองที่ลูกบอล ให้บอลสัมผัสท่อนแขนนะครับย่อเล็กน้อยนะครับ ให้ลูกบอลขึ้นลงในแนว แนวตรงนะครับ อ่าไม่ไม่ได้เคลื่อนที่ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือการ เล่น under volleyball เป็นทักษะพื้นฐานนะครับ นะครับ เมื่อลูกบอลลอยมาให้เคลื่อนที่เข้าไปหยุดในตำแหน่งที่ ใกล้กับบริเวณที่ลูกจะตกอันนี้ก็คือการ under volleyball นะครับเมื่อลูกบอลลอยมาเนี่ยเราก็จะเคลื่อนที่ไปในตำแหน่งที่ใกล้ลูกบอลที่สุดนะพร้อมกับยื่นแขนนะไปรองรับลูกบอล ในระยะที่ลูกบอลจะตกกระทบระหว่างข้อมือและกึ่งกลางท่อนแขนนะครับ ลูกบอลเนี่ย เขาจะไม่ได้เคลื่อนที่มาที่เราอยู่เสมอไปถูกไหมครับบางทีลูกบอลก็จะมาซ้ายบ้างมาขวาบ้างมาหน้าบ้างหรืออาจจะหลังบ้างเราก็จะเคลื่อนที่เพื่อที่จะไปรับลูกบอลนะครับ บางทีเราเคลื่อนที่ไป อาจจะไม่ถึงนะไม่อาจจะลูกบอลเนี่ยไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการเสมอไปก็ เราก็ต้องมีการเอียงตัวบ้างหรืออาจจะยื่นแขนออกไปบ้างเพื่อที่จะให้ลูกบอลเนี่ย ตกกระทบกับกับแขนของเรานะครับ มาดูต่อนะครับอันนี้การ under ลูกบอลให้ เหยียดเข่ายกไหล่ขึ้นนะครับเข่าเราจะเหยียดนึงไหล่จะตึงนะครับยกแขนขึ้นยกไหล่ขึ้น นะครับ อ่ะต่อไปนะครับ วิธีการเล่นลูกสองมือล่างนะครับ เอออย่างแรกเลยนะครับ การย่อเข่าลงท่าเตรียมอ่าอันนี้ครูจะทบทวนเป็นการทบทวนวิธีการปฏิบัติฟังให้ดีนะครับ การ ย่อเข่าลงในท่าเตรียมเห็นไหมครับอ่าเข่าจะอยู่ในลักษณะย่อเข่าจะไม่ตึงนะครับอันนี้ดูให้ดีนะ อ่าครูจะมีรูปภาพประกอบนะครับเข่าย่อลงเล็กน้อยนะครับแยกเท้าออกนี่นะครับแยกเท้าออกกว้างกว่าช่วงไหล่เล็กน้อยนะครับกว้างกว่านิดนึงอ่า เท้าขวาอยู่หน้ายกส้นเท้าเล็กน้อยนะครับเราจะยืนยืนด้วยปลายเท้ายกส้นเท้าขึ้นนิดนึง นะครับอ่าสายตาจ้องมองที่ลูกบอลอ่ามองที่เป้าหมายเป้าหมายก็คือลูกบอลนั่นเองนะครับพยาบาลอ่าพยายามให้ลูกบอลเนี่ยอยู่ด้านหน้าอ่าอยู่ระหว่างลำตัวก็คืออยู่อยู่อยู่ตรงกลางลำตัวเรานั่นเองนะครับอยู่ตรงกลางลำตัวเราไม่อยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาเกินไปนะครับตามองที่เป้าหมายนะครับเป้าหมายที่เราจะส่งไปอ่าเราจะส่งไปให้เพื่อนคนไหนหรือจะส่งข้ามตาข่ายก็มอง มองจุดหมายนั้นๆนะครับ ถ้าเป้าหมายอยู่ขวาของสนาม ผู้รับก็ต้องก้าวเท้าไปหรืออีกอย่างก็คือลูกบอลมาด้านไหนเราก็จะเคลื่อนที่ไปด้านนั้นนะครับอันนี้ ท่านี้ที่ครูให้ดูเป็นท่าพื้นฐานนะครับเป็นท่าพื้นฐานของการรับลูกวอลเลย์บอลเมื่อลูกวอลเลย์บอลเนี่ย มาในแนวตรงๆนะนะครับแต่ถ้าลูกมาทางซ้ายเราก็จะก้าวไปซ้ายนิดนึงนะถ้าลูกมาขวาก็ก้าวไปขวาหรือลูกมาด้านหน้าเนี่ยเราก็จะเคลื่อนที่ไปด้านหน้าหรืออาจจะถอยหลังก็แล้วแต่ตามสถานการณ์นั้นๆนะครับ มาดูวิธีการเล่นลูกสองมือล่างข้อต่อไปกันเลยนะครับ ข้อสามก็คือการแยกเท้าออกให้กว้างนะครับขณะเตรียมจะส่งลูก เท้าทั้งสองเนี่ยจะต้องแยกออกให้กว้างนะครับดูนะดูดูดูรูปตามไปด้วยนะครับเท้าทั้งสองเนี่ยแยกออกกว้างนะครับ และมีความมั่นคงยกส้นเท้าขึ้นเล็กน้อยนะครับส้นเท้าจะไม่ติดพื้นนะเราจะยืนด้วยปลายเท้าเกือบเกือบเกือบฝ่าเท้านะครับยกส้นเท้าขึ้นนิดนึงนะนะครับ เพื่อให้เท้าเนี่ยมีความมั่นคงและพร้อมที่จะเคลื่อนที่ไปตามทิศทางของลูกบอลนะครับข้อสี่ก็คือการก้าวเท้าไปหน้าลูกเมื่อลูกอยู่ด้านหน้าเราก็จะก้าวเท้าเข้าไปนะครับถ้าจำเป็นต้องใช้การส่งลูกจากด้านข้าง หรือลูกมาจากด้านข้างเนี่ยนะครับอาจจะต้องพยายามรับลูกบอลก่อนที่ลูกจะเคลื่อนที่เลยไปด้านข้างหรือด้านหลังนะครับเอาง่ายๆก็คือเมื่อลูกบอลมาไม่ตรงตัวเรามาด้านข้างใช่ไหมครับเราก็จะต้อง ก้าวไปด้านข้างนะครับเพื่อให้ลูกบอลเนี่ยมันไม่เลยไปด้านหลังนั่นเองนะครับ เท้าก็จะอยู่ในตำแหน่งหน้าลูกบอลนะครับเพื่อให้สามารถรับแล้วก็ควบคุมลูกบอลได้นะครับถ้าลูกบอลมาตรงๆนะลูกบอลมาตรงๆเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ถ้าลูกบอลมา ซ้ายหรือมา ทางขวาเกินไปนะครับเราก็จะมีการเอียงแขนขึ้นมาหรืออาจจะก้าวเท้ามาไปตามทิศทางของลูกบอลนั่นเองนะครับซึ่งทักษะการเล่นต่างๆเนี่ยครับเดี๋ยวครูจะได้สอนในสัปดาห์ต่อไปหรือถ้า มีโอกาสได้เปิดเรียนนะครับเราก็จะได้ฝึก ในแบบ กลางสนามของจริงนะครับ มาดูวิธีการเล่นลูกสองมือล่างต่อไปนะครับ การอยู่ด้านหลังลูกบอลนะครับผู้รับจะต้องเคลื่อนที่ไปรับลูกบอลก่อนก้มตัวย่อเข่าครับเท้าทั้งสองพร้อมที่จะเหยียดขึ้นตามลูกบอลนะครับ ดูลูกไปด้วยนะครับแขนอยู่ห่างจากลำตัวประมาณ สี่สิบห้า องศากับพื้นและยก แขนขึ้นทำมุม หกสิบ องศากับลูกนะครับเนี่ยนะครับท่านี้เป็นท่าพื้นฐานในการรับลูกบอลนะครับแยกเท้าออก เพื่อให้ เท้าหรือฐานเรามีความมั่นคงนะครับงอเข่าเล็กน้อยนะครับแขนตึงสายตาจ้องมองที่ลูกบอลนะครับ เมื่อไม่ว่าลูกบอลจะไปทางไหนเราก็จะเคลื่อนที่ไปในแนวนั้นนั่นเองนะครับ แขนทั้งสองชิดแขนไม่ได้ห่างมากนะครับแขนชิดนะ ขณะที่ถูกลูกบอลแขนต้องชิดกันโดย จับมือทั้งสองเข้าด้วยกันบีบบริเวณข้อศอกเนี่ยข้อข้อศอกจะไม่ได้ห่างมากนะครับ เราจะบีบข้อศอกเข้าหากันนะครับ จุดนี้ งอไหล่อ่ะไหล่ก็จะไม่ไม่ได้แยกออกกว้างนะครับก็คือบีบแขนเนี่ยให้มาชิดกันมากสุดเพื่อให้แขนเนี่ยมีช่องว่างน้อยที่สุดนะครับ ใช้บริเวณด้านในถูกลูกบอลเพื่อกระทบ ลูกบอลใช้ด้านนี้นะครับบริเวณด้านนี้ จุดนี้นะครับเราจะไม่ใช้มือ ส่วนมือเราจะไม่ใช้ในการรับลูกบอลนะครับก็คือ ระหว่างข้อมือไปถึงท่อนแขนด้านบนนะครับไม่ถึงข้อศอกบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่สามารถควบคุม ลูกบอลให้ดีได้ดีที่สุดนะครับ ควบคุมให้ลูกบอลไปในทิศทางที่เราต้องการได้ดีที่สุดนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็น ทักษะของการเล่นลูกสองมือล่างนะครับซึ่งเราเรียนในทฤษฎีเนี่ยถามว่ายากไหมมันก็อาจจะค่อนข้างยากเพราะเราไม่ได้ปฏิบัติจริงนะครับก็ให้ฝากให้เด็กๆเนี่ย ตั้งใจศึกษาไว้นะครับ ให้รู้วิธีการปฏิบัติว่าเราปฏิบัติยังไงนะครับเพื่อที่ เราสามารถที่จะนำไปปฏิบัติจริงได้ในการเล่นในการฝึกทักษะจริงๆนะครับ หลักๆเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะครับถ้าเราสามารถฝึกฝึกฝนได้จริงๆถ้ามีอุปกรณ์นะครับเราสามารถเปิดเรียนได้การยืนแยกเท้าก็เหมือนการยืนเล่นกีฬาทั่วไปนะครับเพื่อให้เท้าเรามั่นคงเพื่อให้ฐานมั่นคงการจับมือก็มีอยู่สี่แบบแล้วแต่เราถนัดใช่ไหมครับแขนชิดไหล่ไม่ได้กว้างมากย่อแล้วก็ตีแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็คือถ้าเราสรุปมาเนี่ยก็จะเป็น ทักษะเล็กๆน้อยๆนะครับแต่การบรรยายทฤษฎีเนี่ยนักเรียนก็ต้องพยายามทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ